To commemorate the 8-year anniversary of Never Say Cutz, I wanted to make a special about Bangkok barbershops. So I decided to visit the very first shop that I got my haircut at when I first came to Thailand in 1997. So I visited Penang, and we talked and we shared similarities and differences between barbershops. จำผมได้ไหม
จำได้ครับ
ตอนอายุ 16
ตอนนั้นน้องก็คงยังพูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยอะไรภาษาไทยอะไร
ตอนนี้ก็ยังพูดไม่ชัดเลยครับ พอบอกว่า skinhead ทุกคนเขาจะนึกถึงแบบคีอานูรีฟในหนัง Speed ใช่ปะ
ใช่เคนลิฟใช่ใช่ใช่
หนังแต่ว่าคือ skinhead ของคีอานูรีฟมันแบบไถเฉยๆแล้วมันแบบเท่ากันหมดเลยแต่ของผมเนี่ยผมหาที่แบบเป็น
ใช่ใช่ ครับ
skinhead แหละ แต่ว่าต้องกันด้วย
ใช่ใช่ ต้องกันขอบกันอะไรขอบหน้า
ต้องกันขอบด้วยตัดโอเคเลย แต่ว่าพอกันแหว่ง
ใช่ใช่ การละแบ่งใช่มันตัดแล้วครับเพราะว่ามันไม่มันในเมืองไทยตอนนั้นยังไม่นิยมและยังไม่มีด้วยซ้ำไป
ครับ ใช่ ใช่ชอบไหมก็ต้องชอบแหละเนอะจะทำเพื่อ
โอ้โหชอบเป็นชีวิตจิตใจและเสียดายว่าผมจะไม่ยังเสียดายที่ว่าถ้าไม่มีใครสืบทอดต่อหรือว่าเด็กๆที่ไม่ คือถ้าทำรัฐถ้าทำตัดผมเป็นหากินยังไงก็หากินได้เศรษฐกิจดีไม่ดีหรือยังไงก็แล้วแต่ยิ่งไม่คนตกงานเยอะยิ่งดีใหญ่เลยเพราะตัดผมไปทำงานหางาน
ใช่ครับ
ตัดผมไม่เรียบร้อยเดี๋ยวผมไปจะไปสมัครงานแล้วผมต้องตัดผมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตกงานก็ต้องตัดผมจะไปทำงานก็ต้องตัดผม
ครับผม ลูกค้าก็จะกลายเป็นเหมือนเพื่อนเราเราก็จะ
เหมือน แล้วผูกพัน
ใช่ครับ
และยังห่วงหาอาทรแล้วคุณไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่เจอหน้าตั้งนานเลยตั้งนานอะไรอย่างนี้ผมไปไหนมาผมไปอยู่ที่นู่นมาผมกลับมาผมจะแวะมาหาพี่มาตัดผมกับพี่อะไรอย่างนี้ส่วนมากลูกค้าจะเป็นอย่างนั้นนะ
After visiting Penang at Chai's barbershop, my next stop was Chinatown. I visited this barbershop that's been around for 34 years, Buatong Barber. Even though they shared some similarities, the vibe was totally different. It was more like a community. A lot of people from the neighborhood would just stop by just to come in and say hello, play chess, greet the owner. Most of the barbers have been there since the beginning. The barbershop took me back. I felt like I went back in time. ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาตัดที่นี่
70 80
ผู้ใหญ่
อัพขึ้นไปส่วนมาก
น่ะรุ่นอากงที่นั่งอ่ะ
ตอนแรกเริ่มตัดผมกี่บาทครับที่ร้านนะครับ
มันเริ่มต้นรู้สึกว่าจะ
60เลย
12 บาท
ไม่ใช่เอาร้านนี้สิเอาร้านนี้สิ
เออเอาร้านนี้ดิ
ก็ร้านนี้สิใช่เนอะ
เออ
12 บาทถูกไปก็
นี่ เปิดใหม่ๆ12โอ้โหนี่มันต้อง34 ปีแล้ว เออ
The next shop on my list was Three Brothers. Bank and Q, who used to work for Never Say Cutz at the Siam Square location, was the first set of barbers that ventured out and opened up their own shop. I wanted to go visit them, have a conversation, chop it up with them. Hadn't seen them in a while, and I wanted to tell them how proud I was of them for following their dreams. จำได้แบงค์เขามาอายุ16 15หรือ16วะ
17 พี่
อ๋อ17
18
18 yeah เด็กมากแล้วก็ทุกคนก็จะ amazing มากว่าเด็กตัวเล็กขนาดนี้พ่อเป็นช่างมาก่อนปะ
ครับพ่อเป็นช่าง
พ่อเป็นครู
พ่อเป็นครูแล้วทำไมนึกไงมาตัดผม
พ่อเห็นว่าแบบเรียนไม่ค่อยไหว
เรียนไม่ค่อยไหว
<laughs> ก็เลยแบบเอ้ยไปหาอาชีพทำดีกว่า
ยินดีด้วยครับ happy to see you guys.
ไม่มีพี่วันนั้นก็ไม่มีผมวันนี้
อ๋อ it's okay.
เท่ไหมพี่
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ smileclub นะครับ อยู่กับบุตรแล้วก็ซันนะครับ บรรยากาศในร้านเนี่ยเป็นยังไง
สบายๆเหมือนเป็นเพื่อนกันเหมือน มาแล้วไม่รู้สึกว่ามาตัดผมอ่ะอันนี้คือคอนเซปต์ของ
อือฮึ
smileclub พยายามที่จะเปลี่ยนเขาเรียกว่า culture ของการตัดผมในแบบของเรานะครับพี่เรารู้สึกว่าเวลาลูกค้ามาตัดผมเนี่ยเขาเหมือนจะรีบมากเลยพี่นึกออกไหมเหมือนแบบ
อืม
มาแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวเรา มีเวลาแค่เนี้ยณเวลาเนี้ยก็หลายๆคนก็เริ่มอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบที่พี่เวบอก
อือฮึ
เหมือนที่อเมริกาเหมือนที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้ามาแล้วก็ให้รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่มันเป็นที่ที่มานั่งคุยกันได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะครับที่เลือกมาสัมภาษณ์เพราะว่าถ้าอาซันก็เป็น ช่างตัดผม แต่ซันก็มาตัดผมที่ร้านเนเวอรเซย์
ครับผม
ตอนแบบช่วงแรกๆได้ไหมแบบ
ใช่ตอนตัดผม skinhead การตัดผมมันเป็นศิลปะ
อือฮึ
ร้านพี่เวเป็นร้านที่เป็น specialist ด้านนี้ ทำงานแบบนี้ผมแน่นอนผมต้องไปหา artist ถ้าเราอยากได้แบบนี้เราไปที่นี่เราได้ถูกใจแน่นอนช่างผมในเมืองไทยเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบว่า เหมือนกับคนไม่ค่อยยอมรับนะพี่คือ
อ่า ครับ
ตอนผมไปเรียนเนี่ยก็จะมีแต่ผู้หญิงเรียน
ถือว่าอาจจะเป็นอาชีพหนึ่งที่ใกล้ชิดกับคนมากที่สุด
เป็นเพื่อนของลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่รู้ตัวบางทีเขาคุยเรื่องบางเรื่องบางอย่างที่เขาแบบไม่ควรจะคุยกับคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยเขาก็คุยแต่เขาก็เหมือนกับได้มาระบายได้มาปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมเป็นอาชีพ
ถ้า เป็น ใช่
ช่างทำผมอยู่แล้ว ผมก็พยายามที่จะพัฒนาอาชีพ
Mm-hmm. Mm-hmm.
ที่มันเป็นสิ่งที่ผมรักในเมืองไทยเนี่ย ทุกๆคนที่มีอาชีพเดียวกันก็อยากให้อาชีพที่เราทำอยู่มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ให้สังคมยอมรับ
Mm.
อาชีพทำผมเนี่ยมันเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะ เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะอะไรอย่างเงี้ยในเมืองไทย
Mm-hmm. What is a barbershop to me? It's not just a place where you can get a haircut, but it's a place for friendship, a place where you can listen to new music. You could laugh, you could cry, talk about the news, watch sports, talk about what's going on in the world. It's a place where different people walk in and out, different characters of life. Barbershops all around the world. Same, same, but different. It's a lifestyle. It's a culture.